หมื่นแม่หลวงปู่สวงแม่ก็เฮ็ดไปให้
คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านสวัสดี FC นะครับ
แค่เฮ็ดหลวง เดียว
วันนี้ได้เดินทางมาที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
แล้วมันทุกมาเปิดว่ามันมีอะไรเนี่ย
ตามแม่ แม่ติวนะครับ แม่ติวเป็น
แม่
เคยเป็นลูกหลานหลวงปู่สวงเคยรับใช้หลวงปู่สวงนะครับ อยู่ขุขันธ์นะครับ
ก็ไป
ถูกเลขมาติดกันสี่งวดซ้อนแล้วนะครับ แต่ก่อนถูกประจำแต่ว่ามาติดกันสี่งวดซ้อนเอ็นมาตามงวดที่ห้าว่าแม่ติวจะได้เลขตัวไหนนะนี่อยู่ขุขันธ์ได้ถึงมาถึงบ้านของท่านแล้วครับนี่มีต้นมะขามหน้าบ้านนะครับ
พัฒนาหา มีกรรมการ อ่าดังก็เห็นทั้งคู่ลำพู
บ้านแม่ติ๋วนะครับแม่ติ๋วแอดรู้จักดีนะครับแม่ติ๋ว
สิ่งอย่างแม่
อ่าที่เคยรับใช้หลวงปู่สวงเราไปตาม
คอย คอยความปั่นมันนะ จังเอาไปออกตัว
ไปสนทนากับแม่ติ๋วนะครับนะเราไปดูกันครับ
จังหลับ
ครับแม่ติ๋วสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
วัน
สวัสดีค่ะแม่ติ๋ว
ค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
มีโอกาสได้มาหาแม่ที่
ค่ะ
บ้านขุขันธ์แม่อำเภอขุขันธ์
ภูขัน
สวัสดีครับ
จังหวัดศรี
ธรรมดาไม่มีใครได้ให้เข้ามาหรอก
ครับ
ขนาดทำบุญบุญบวงสรวงนี่กันยังทัวโทษขออนุญาตทุกคนถึง
ค่ะ
จ้ะ
จะให้เขา
จ้า
ขอนแก่นพุ่นน่ะ ชุมแพพุ่นน่ะมาทางไกลมือหัน
จ้า
ทางไกลก็บอกลูกศิษย์ลูกหาบอกบอกไม่ให้เขา
เห็นว่าแม่
หืม
หลวงปู่บอกเลขถูกมาสี่งวดซ้อนเลยใช่ไหม
สี่งวดนี้งวดที่ห้าแล้ว
งวดที่ห้าแล้วอ่ะตามไปดู
วันนี้งวดที่ห้าค่ะเดี๋ยวตามแม่ไปเลย
ตามไปดูงวดที่ห้าอ่ะตามไปเลยครับ FC มาดูบ้านอ่ะอู้
เนี่ย เปิดพัดลมไปไกลนี่
เอ้า
ลื่นลื่นนี่นี่
ทำไมบ้านใหญ่โตมโหฬารใช่ไหมนี่ครับ เราไปดูกัน
เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย
ตอนนี้ก็ได้เข้ามา
สายเปิดไฟหน่อยนี่บ้านแม่ติ๋วนะครับ
บ้านหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าแม่ติ๋ว
เปิดไฟพร้อมนะครับ
สี่งวดติดวันนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้าแล้วจ้ะ
งวด
งวดที่ห้าแล้ว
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 นี่
ตามไปตามไปแม่ติ๋ว
ดูอะอดีตชาติเป็นมนุษย์ กูเขียนอะไรไว้ไหน กูรู้หมดเลย มาถึงเปิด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 นี่
อะไรแม่นี่
เปิดหมด นี่เขียนไว้
ฮะ
ปิดอยู่ก็เปิด
อู้หลวงปู่
โอ้
เออ
เขียน
หลวงปู่
ปิดตรงไหนก็เปิดที่นี่ม่านตรงนั้นเราก็ปิดนะ
อืม
หลวงปู่เป็นคนเขียน
ม่านนั้น ก็ไปเปิดม่านรูปตัวเองอยู่นั่น
ครับ
จ้า
วาดอะไรไว้ถึงเชื่อไงถึงเชื่อ
จ้า จ้า จ้า
หลวงปู่วาดไว้
วาดไว้อยู่ตรงไหนไปเปิดหมดเห็นหมด
อ๋อ
รู้หมดเราปิดไว้ยังรู้อีกจึงบอกอัศจรรย์ว่ะ
นี่ได้ลายมือนะครับ
นี่แหละถึงสิเชื่อ ถึงแบบเป็นจิต
ครับ
บาทเงินมาลงให้ไหมได้ตัวสีแดง
โอ้นี่เลยครับ
เห็นไหม
ใบตึกเจียนะครับอ่ะ
ล่างไหมได้นี่
อ๋อ อันนี้หลวงปู่ป่ะจ้า
เออล่างใหม่มาลงสีแดงน่ะ สีน้ำเงินนี่เป็นของเพิ่น
ลายมือหลวงปู่
อ่ะไปดูสิแม่อ่ะ
อืมเห็นบ่เพิ่นเขียนไว้น่ะน่ะ
ไหน โอ้
สีน้ำเงินใช่หมดสีแดงนี่ร่างใหม่ ดู
โอ้สีสีน้ำเงินของหลวงปู่สวงเลยบอกเนี่ย
โอ้ของจริงอะนะของแท้เลยนะสีแดงคนใหม่
สีน้ำเงิน อ๋อ
ไอ้เนี่ยพญานาคคืออีนางอีนางพยาบาล
สีน้ำเงินนี่ของหลวงปู่ป่ะจ้าแม่
อืม
นี่ร่างใหม่
อ๋อ
ร่างใหม่สีน้ำเงินทางนี้
โอ้สาธุ
องค์ปู่เขียนแต่ทางนี้
อ๋อหลวงปู่เขียนทางนี้
ของหลวงปู่
นี่ร่างใหม่มาเขียน
อ๋อ
มาลง
ทางนี้ป่ะจ้าของหลวงปู่
นี่แหละตัวที่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตกราบ
นี่คือ
พระก่อน
ลายมือหลวงปู่เนาะ
ได้
ให้เนี่ย เป็นลายมือที่หลวงปู่ให้นะครับ
เออถ่ายเอาถ่าย
เซตนี่เก็บหลวงปู่สวงนะครับ FC นะครับสาธุ
นี่ที่ขอได้ อาจารย์สมจิตได้สองแสนกว่า
อืม
เอามาแจกในงาน นี่เนี่ย แต่ต้องเอาขึ้นพานไหว้ขึ้นก่อน นี่เนี่ยปีไหนขอเอามาแจก
อะไรแม่
งานเงินที่ถูกหวยน่ะ
อ๋อ
ซื้อไปสี่พันคูณเขาคืนมาสองพันเออ
อ๋อ
มันออกปีนั้นน่ะ เอามาแจกเขาหมดแจก
ลายมือหลวงปู่
เอามาทำบุญทำทานแจก
นี่ลายมือหลวงปู่ด้วยเหรอแม่
ร่างใหม่ร่างใหม่
โอ้ในในของหลวงปู่นะ
ดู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 
นี่นี่ลายมือหลวงปู่อยู่ฝั่งนี้
อันนี้ของเทหลวงปู่
ของแท้ของหลวงปู่เนาะ
ที่เป็นสีน้ำเงินอ๋อ
จ้า
สีแดงกับสีไอ้ทำใหม่ของร่างใหม่
ของร่างที่หลวงปู่ผ่านร่างอ๋อ
สีน้ำเงิน จะเป็นลายมือของหลวงปู่
ใหญ่น่ะ ตัวใหญ่จะอยู่ข้างตู้นี่รู้หมด แต่ไปตรงไหนก็รู้นี่นี่พ่อจ๋าพ่อจ๋ารูปพระสวงบอกหัวล้นๆเยอะๆยาวๆนี่เออขึ้นไปเลยนี่นี่อยู่หลัง
อ๋อ อยู่ข้างล่างก็มี
อยู่ข้างหลังนี่อู้เฮ้ย
หลวงปู่
แต่ก่อนในม่านเป็นอย่างนี้นะเพิ่นเข้าทรงมาเพิ่นเปิดบ้านออกเพิ่นรู้หมดว้ายยังบอกของจริงอีหลีไปนู่น
อืม อืม
องค์ใหญ่ถ่ายไปให้ไอ้ไอ้ไอ้ชัยมัน ขึ้นไปโลดขึ้นไปโลดเปิดออกเลยเหยียบที่นอนเขาจุ๊บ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 ขึ้นไป
อืม อ๋อ จ้ะ
จ้ะ
อืม
นี่นี่
ของปู่ป่ะจ๊ะ
เออ ลูกสาวนางอยู่เยียนนั่นน่ะนะ
อ๋อน้องสิตา
จะให้ค้นเงินบอมันน้องชิตาล่างของพระอยู่อำเภอปักธงชัย
อืม โอ้รางพระก็เข้ามานี่ด้วย
ฮะ
เป็นพระก็ท่านก็มานี่
ปาดที่โทมาถึงมากอดเฮาจูบเฮาจนเฮาอายคนคุณหญิงคุณนายเต็มบ้านเต็มเฮือนกอดมาเต็มพอสวงกันยังมานี้ไปใส่กับอะไรลูกสาวติ้ว นั่นก็นั่นก็ของจริงคือกัน เออ นั่นกอดกอดกอดลูกสาวหอมพระเด้
ครับ
คุณหญิงคุณนายทั้งในนางมากนั่นโอ้กูอายคนกับตาย <laughs> มีแต่ร่างของจริงๆมาหนียังวะ
ครับ
นั่นแหละขึ้นมานั่งพระน่ะขึ้นมานั่งตักแม่เลยป้อนเข้ามาแม่ โอ้ยจะมันคักกันยังไงลูกสาวติวผู้เดียว
อืม
อะ
ครับอ่าเป็น
ไปคุยกันหมองไหนอย่างมาล่างพ่อสวงไปหลวงพี่เพืองพาไป
โอ้ร่างหลวงปู่สวงไปอ๋อ ครับผมไปเอาเลขอยู่นู่น
เออเมื่อคืนนี้
ร่าง ร่างที่มาลงอยู่นี่ใช่ไหมครับ
เอออะไรยังวะ
แล้วก็ไปนั่งอยู่นู่น
ไปนั่งอยู่ถ้ำคูหาสวรรค์เมื่อคืนนี้
ทำคูหาสวรรค์ท่านอะไรนะอาจารย์ทางอุบลบ่
ก็สุดเขตประเทศไทยแม่น้ำสองสีน่ะนะโขงเจียมน่ะนะ
อ๋อ อุบล
นี่นี่ยังบ่หูหยังเลยเนาะโตน
อ๋อ
ถ้ำคูหาสวรรค์
ทำคูหาสวรรค์อุบลก็มีเนาะ ครับ FC นะครับ เดี๋ยวจะได้ตัวไหนนะครับ ก็ส่งให้แม่แล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้
เดี๋ยวแม่จะดูให้นะ เอาตัวเลขอย่างเดียวนะครับ FC รอรุ่นนะครับแม่
เพิ่นไปนั่งเมื่อคืนนี้
แม่ติวนะครับเป็นคนเคยรับใช้หลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่รับใช้ดอกก็คือจะยังไงล่ะ เพราะว่าท่านรักษาโรคให้เราหลายอย่างสิ่งหลายอย่าง เราก็เลยทิ้งลูกทิ้งผัวไปอยู่กับท่านเลย
ทิ้งลูกทิ้งผัวเลย
เออ ไม่สนเลยไม่เข้าบ้านเลย
ทุกวันนี้
รถเก๋งคันหนึ่งรถเก๋งก็จุดธูปอาทิตย์เดียวได้ล้านหกแสนพ่อขอรถเก๋งนั่งคันหนึ่งบุกในป่าโอ้ยก็ถางต้นไม้ออก
อืม
<laughs> รถมุนมัดเอารถเก๋งเข้าป่า
จ้ะจ้ะ
นั่นแหละบ่ได้บ่ได้เอาเงินจักบาทไปซื้อนอกบ่ได้เสียดายเลยแล้ว
อ๋อ
นั่นแหละ ไหนล่ะเฮาตายภูเขาหมอน้ำแตกเลยไปปีนขึ้นภูเขาอยู่อยู่อุบลน่ะ
ไม่คิดว่าจะมีชีวิตอยู่ได้นานขนาดนี้แม่ตอนนั้น
วาย
อ๋อ
นี่ไง เอาเบิ่งเอาของเพิ่นเด้อนี่เด้อเมื่อคืนเอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอาเอาแม่สองเลย
เอาเบิ่งเอา
อ่ะจดไว้ก็ได้อ่ะ
แต่จะเป็นของไผเราเรายังไม่รู้
อู้เข้าเข้าเดฟซีเดินนี่อู้ไม่ไม่เห็น
อืมอย่างอย่างนี้ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นอ่ะจดเลยอ่ะ
เขียนใส่กระดาษ
จดเลยครับ จดเอานะครับเลข
หนึ่งสอง
เป็นของใครล่ะ อันนี้หลวงพี่เบื้องเพิ่นเอา
เห็นบ่
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ล่างไปเมื่อคืนนี้หลวงปู่คำกันนี่เก้า
เห็นไฟมันแจ้อุ้ย
เขียนเลยอ่ะ
สองเจ็ดเก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด
เขียนเอา
สวัสดีจ้า
ใกล้แล้วอ๋อลูกสาว
สวัสดีจ้า
เด็กครับ
สวัสดีจ้า
อ่า
ลงมาแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อ๋อมีคนอยู่ข้าง
เก้า
อ่า
บน
มันเก้าสอง
ลูกสาวบอกแม่
เก้าสองเจ็ด
นี่คนโตลูกสาว
อ่ะแม่เก้าสอง
อืมเขานั่ง
แม่ก็มีคนเราใช้เยอะท่แม่
เขาปฏิบัติเขาจะนั่งสมาธิ
เราพูดเสียงดัง
เมื่อเมื่อสี่ห้าโมงเขาจึงจะลงมาจาก
อ๋อ โอ้เพิ่นนั่งสมาธิอยู่แม่
ปฏิบัตินั่งสมาธิ
อ๋อ
ปฏิบัติ
แสดงว่าเราเสียงดังไหมเนี่ย
ใครจะไปใครจะมาอะไรก็แล้วแต่
เราพูดเสียงดังแล้วเหรอ
เราไม่เคยมาสนใจ แม่จะมีคนมีกี่ร้อยคนก็ตาม แม่จะแจกเงินแจกทองใครก็ตามเขาไม่เคยมาสนใจเขาปฏิบัติ
ตัวเลขก็จะเป็นเจ็ดห้าเก้าสองเจ็ดนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกมีนาหกเจ็ดนี้นะครับ
ไม่ธรรมดาเขาไม่เคยพูดออกจากปากอาซินไม่เหมือนแม่ได้พูดทั้งวัน
อืม
ถ้าถ้าไม่พูด ถ้าแม่เป็นถ้าแม่ไม่พูดเลยอันอันตราย ถ้าแม่พูดอย่างนี้ไม่อันตรายหรอก บอกเก่าเฮงมันโดนเตะหัวทิ่มบอกจริง
ปลอดภัย
มันไม่ใช่นั่งอยู่บ้านโทรศัพท์เอานะ
สาธุสาธุครับ
คนดี
ของจริง
FC สาธุ
คนดีหลีคมทรัพย์เหมือนกัน
คนดีมันซื้อ
จ้ะ
มันซื้อกันยังบอกมันซื้อกันอยากซอย
สาธุ สาธุ FC เลขแม่นะครับอ่ะ
นั่นแหละ อาจารย์สมจิตหนึ่งนี่ก็ซื้อจนซื้อให้ลูกให้ลูกน้องตุ่ม
จ้ะ อาจารย์สมจิตก็ดี
อืมดี
ก็ดีนะดิ
เนาะ
ซื้อจนซื้อจังหวะเอ๊ะมาเออเขาเขาทีมกับเขาเสียชื่อเสียงหมด
อ่าก็
พวกหานซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานเขาก็บอกอยู่มันก็เห็ดเนาะ
ยังนะแม่เนาะเดินสายหลวงปู่เดี๋ยวหลวงปู่ก็ปัดออกหมดแหละ
เออเถอะเอาเถอะเพราะว่าคำสั่งของหลวงปู่นะมันถึงเวลาแล้วให้มาช่วยพี่สาวสร้างบารมี
ใช่เยอะครับ
เพราะอดีตชาติเพิ่นบอกได้ล่างเมื่อออกจากอันนั้นมาเพิ่นบอกว่า เป็นลูกสาวคนสุดท้องของพ่อสวง ล่างพูดเองในห้องพระ แล้วเขาก็เป็นน้อง
อืม
อดีตชาติน่ะ ชาติไหนก็ไม่รู้แต่เขาเกิดมาเป็นคนจนเขาไม่มีเงินทำบุญทำทานเหมือนพี่ เขาถึงเป็นอย่างนี้ บักนี่บักนี่เขาจะเรียกเขาบักนี่มันถูก มันถูกเกิดชาติไหนมันก็ถูกก็คือพี่สาวน่ะมันท่วมหัวยืนมือแล้ว ให้รักษาตัวเองซะ ให้นั่งสมาธิรักษาตัวเอง พอสั่งมาว่า มันท่วมท้นแล้ว บุญชิ้นกินท่านน่ะเฮ็ดมาหลายแล้ว ให้นั่งสมาธิรักษานมเจ้าของนี่นี่ก่อนที่บอก
แม่ก็ทำนั่งตลอดบอกทุกคน
นั่งแน่บ่นั่งแน่แล้วแม่สินั่งทุนอยู่บ่ ว่าเอาเร็วหาที่สิบนาทีก็สร้างที่นอกก็แล้วแต่เขาสินั่งตัว
โอ้นั่งในวันนี้
เออ ก็สวดมนต์แล้วเอามือได้กับขันบ่เมื่อยหลายก็เอาขอนั่งสักสิบนาทียี่สิบนาทีเขาก็ว่าไปเนาะเอาแล้วแต่กำหนดจิต เออ นั่งบ่ายถ้าบ่รับก็สวดจนบ่มีบทสิสวดคันบ่รับน่ะนะ
อ๋อ
นั่นเอาเอามาดูเส้นนั้นน่ะชิ้นใส่ลงท้องอยู่นั่นน่ะ จะเอาให้ดูที่ว่าเพิ่นเบ่งที่ที่ที่คุยได้นะอาจารย์สมจิต
เออผมสิคุยได้
ทุกคนได้อะไรของพ่อสวง ฉันไม่สน แต่ฉันเบ่ง ไล่คนองค์ลงจากกระต๊อบหันตูดมาใส่เราบุกเบ่งให้ นี่แหละอาจารย์สมจิตเบิงแล้วเอาขึ้นขันห้าตั้งแต่หกทุ่มมาจากกระท่อม
อืม อันนี้อย่างนะแม่อีกอย่างนี่
เป็นอย่างว่าก้อนเงินก้อนทองเบงออกจากในท้องในใส่บุญให้
โอ้
ไล่คนนี้เราก็วิ่งให้สามก่อนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ ปฏิบัติอยู่สามปีเก้าเดือนอาจารย์สมจิต
อาสาธุแล้ว
คุณมาเบิ่งจนเจ้าเห็นแล้วเนาะ
ครับโอ้
นี่แหละ ใครได้อะไรก็ไม่เหมือนเราหรอกเราเพิ่นเบ่ง.